สวัสดีครับนักเรียนก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในวิชาคณิตศาสตร์นะครับป .2 ในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง การหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การหารนะครับ เราจะไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เพื่อให้นักเรียนหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การหารได้ 2. เพื่อให้นักเรียนสามารถสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ได้นะครับอันนี้คือจุดประสงค์ในการเรียนรู้ เรื่องการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การหารนะครับนักเรียนไปดูตัวอย่างนะครับ การหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การหารนะครับ6หารด้วย2เท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยมนะครับอันนี้เราเรียกว่าอะไรครับ ถูกต้องครับเราเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์นะครับ6หารด้วย2เท่ากับเท่าไหร่เราไม่รู้นะครับ หาคำตอบได้อย่างไร นะครับดูนะครับ คุณครูมีส้มอยู่2ผล2ผล2ผลครูมีส้มทั้งหมดกี่ผลครับ ถูกต้องครับมีส้มทั้งหมด6ผลนะครับ แล้วครูใส่จานจานละกี่ผลครับ ถูกต้องครับจานละ2ผล เราก็ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะครับ2คูณ อะไรเท่ากับ6เห็นไหมครับ2คูณด้วยจำนวนใดแล้วครับเท่ากับ6เนื่องจาก2คูณด้วย3เท่ากับ6ดังนั้น6หารด้วย2เท่ากับเท่าไหร่ครับ ครับถูกต้องครับเท่ากับ3นะครับเห็นไหมครับเราใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารเข้ามาครับ2คูณจำนวนใดเท่ากับ6ก็ได้ว่า2คูณด้วย3เท่ากับ6ดังนั้น6หาร2ก็เท่ากับ3นะครับ ดูต่อไปนะครับ8หารด้วย อะไรไม่ทราบนะครับเท่ากับ4นักเรียนจะหาคำตอบได้อย่างไรครับ ครับถูกต้องครับใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะครับคุณครูมีมังคุดอยู่เห็นไหมครับ ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารเห็นไหม มีมังคุดอยู่8ทำยังไงมันได้4อะไรคูณด้วย4แล้วเท่ากับ8เห็นไหมเราก็ไม่ทราบตรงนี้ แต่ถ้านักเรียนท่องสูตรคูณได้นักเรียนก็ท่องได้ครับเห็นไหม ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารคุณครูย้ำตลอดว่านักเรียนต้องท่องสูตรคูณให้คล่องเพื่อจะนำมาใช้ในการหารได้ รวดเร็วนะครับ เนื่องจาก4คูณด้วย2เท่ากับ8ดังนั้น8หารด้วย2เท่ากับอะไรครับเท่ากับ4นะครับ ข้อนี้นะครับ8หารด้วย2เท่ากับ4เห็นไหมครับตัวที่ไม่ทราบค่าคือเลขอะไรครับเลข2ถูกต้องครับ เราใช้สูตรคูณแม่4เห็นไหม4 1 4 4 2 8เรียบร้อยเลยครับเกม เอาดูตัวอย่างต่อไป12หารด้วย6เท่ากับ อะไรคุณครูก็ไม่ทราบนักเรียนจะหาคำตอบได้อย่างไรครับ12หารด้วย6เห็นไหมครับมีแอปเปิลอยู่12ผล นะครับ ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร6คูณอะไรเท่ากับ12 6คูณจำนวนใดเท่ากับ12ครับนักเรียนก็ท่องเลยครับ เนื่องจาก6คูณด้วย2เท่ากับ12ดังนั้น12หารด้วย6เท่ากับอะไรครับ ก็เท่ากับ2นะครับต้องครับ เราใช้สูตรคูณแม่6ครับเห็นแม่6 1 6 6 2 10 2นักเรียนจะท่องสูตรคูณแม่2ได้ไหม ก็ได้เหมือนกันแต่นักเรียนต้องท่องไปเยอะ ถ้านักเรียนใช้สูตรคูณแม่6ท่องเพียงแค่2จำนวนครับ6คูณ1เป็น6 6คูณ2เป็น12แต่ถ้าใช้สูตรคูณแม่2 2คูณ6เป็น12นักเรียนต้องท่อง6ครั้งนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ จำนวนอะไรหารด้วย9แล้วก็เท่ากับ7คุณครูก็ไม่ทราบเหมือนกันนักเรียนจะหาคำตอบได้อย่างไรครับจำนวนอะไรไม่รู้นะครับหารด้วย9แล้วก็เท่ากับ7เราใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะครับเหมือนเดิม9คูณ7เท่ากับเท่าไหร่ เนื่องจาก9คูณด้วย7เท่ากับเท่าไหร่ครับ เคยท่องสูตรคูณไม่9ได้ ถ้าท่องไม่ได้ท่องไม่อะไรครับท่องไม่7ครับถูกต้องครับ9คูณ7เท่ากับ63ดังนั้น63หารด้วย9เท่ากับ7ครับ ข้อนี้นักเรียนใช้สูตรคูณแม่9 9คูณ7เป็น63 63หารด้วย9เท่ากับ7นะครับ อันนี้คือตัวที่ไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การหารนะครับนักเรียนก็ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร ตัวอย่างต่อไปครับจำนวนอะไรหารด้วย4แล้วเท่ากับ6นะครับนักเรียนหาคำตอบได้อย่างไรครับ ครับ ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารถูกต้องครับ4คูณ6เท่ากับอะไรครับ เนื่องจาก4คูณ6เท่ากับ24ดังนั้น24หารด้วย4เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ6ถูกต้องครับ ตรงนี้นักเรียนใช้สูตรคูณแม่อะไรครับใช้สูตรคูณแม่4ใครจะใช้แม่4ก็ได้ใช้แม่6ก็ได้ไหมได้เหมือนกันครับ ตัวอย่างนะครับยังไม่หมดนักเรียนดูก่อนครับเพื่อจะได้เข้าใจจำนวนอะไรไม่ทราบเหมือนกันตรงนี้หารด้วย2เท่ากับ9เห็นไหมครับนักเรียนจะหาคำตอบได้อย่างไรครับ เก่งมากเลยครับใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร2คูณ9เท่ากับ จำนวนใดคุณครูก็ไม่ทราบนักเรียนก็ต้องท่องสูตรคูณนะครับตรงนี้ เนื่องจาก2คูณ9เท่ากับ เท่าไหร่ครับ ถูกต้องครับ18เห็นไหมมีบางคนตอบได้นะครับเพราะคุณครูบอกแล้วให้นักเรียนฝึกท่องสูตรคูณได้บ่อยๆ ดังนั้น18หาร2เท่ากับ9ถูกต้องครับนักเรียนใช้สูตรคูณแม่อะไรครับ แม่2เห็นไหมครับ ต่อไปสรุปนะครับ การหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การหารอาจทำได้โดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะครับ ตัวที่ไม่ทราบค่านักเรียนก็มาคูณกันก่อนได้จำนวนอะไรก็ไปหารนะครับ ทำได้โดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะครับ เดี๋ยวด้านหลังคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกนะครับเพื่อทบทวนความเข้าใจนะครับ หาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การหารนะครับจำนวนอะไรหารด้วย3เท่ากับ5นะครับนักเรียนก็ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร3คูณ5เท่ากับอะไรไม่รู้เนื่องจาก3คูณ5เท่ากับจำนวนอะไร ดังนั้นจำนวนที่คูณกันได้แล้วมาหารด้วย3ก็เท่ากับ5นะครับอันนี้คือใบงานที่ให้นักเรียนทำนะครับ จำนวนอะไรหารด้วย3เท่ากับ5แล้ว3คูณด้วย5ได้จำนวนเท่าไหร่ ก็คือจำนวนนั้นมาหารด้วย3แล้วก็เท่ากับ5นะครับ20หารด้วยอะไรเท่ากับ4นักเรียนก็ต้องใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะครับ อะไรคูณด้วย4เท่ากับ20เห็นไหมครับเนื่องจากตัวนี้คูณด้วย4เท่ากับ20ดังนั้น20หารด้วย จำนวนอะไรที่นักเรียนหามาได้ แล้วมันก็เท่ากับ4คือคำตอบนะครับ ตอนนี้นักเรียนต้องหาตัวหารเพราะตัวตั้งกับ ผลหารมีแล้ว ก็เหมือนกันนะครับจำนวนอะไรที่หารด้วย8แล้วเท่ากับ7นักเรียนก็8คูณ7ได้เท่าไหร่ อันนั้นคือตัวตั้งตัวหารคือ8 7คือผลหารนะครับ81หารด้วย9จำนวนใดคูณ9เท่ากับ81เห็นไหมครับ ดังนั้น81หารด้วยอะไร เท่ากับ9นะครับ อันนี้ก็หมดชั่วโมงแล้วนะครับอันนี้คือแบบฝึกที่คุณครูให้นักเรียนทำทบทวนเพื่อตรวจสอบความเข้าใจนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปวันนี้สวัสดีครับ